ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง หยวนชิงหลิงฟังถึงตอนนี้แล้วในใจก็คิดอะไรขึ้นมาได้ในทันทีกรรมแห่งการย้อนกลับมาทำร้ายของตระกูลเทียนส่วนคือการถูกถลกหนังจนตาย นางพยายามรวบรวมสติพยายามทำความเข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนที่หนานเปียนเคอได้เจอกับเหลิงเฟิ่งชิงเหลิงเฟิ่งชิงกำลังตั้งครรภ์งั้นหลังจากครึ่งปีแล้วได้รับจดหมายของพอจีพอจีบอกว่าได้เตรียมการแก้แค้นแล้วนั่นก็แสดงว่าเหลิงเฟิ่งชิงถูกจับตัวแล้วเขาต้องการช่วยเหลิงเฟิ่งเฟิ่งชินฮีนออกไปจากเมืองหลวงต่อมาหนานเปียนเคอตามหามาถึงเมืองหลวงก็ไม่เจอ จึงได้หาคนในยุทธภพช่วยตามหาสุดท้ายคนของสำนักธงเทียนหาเจอพอจีที่ตายแล้วระหว่างนี้อย่างน้อยก็ต้องใช้เวลา สองถึงสาม เดือน ตอนที่เจอพอจีพอจีเพิ่งตายไปไม่กี่วันก็เท่ากับว่าพอจีตายหลังจากที่ท่านชายสี่เกิดอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เดือน แต่ว่าตอนนั้นคนของตระกูลเทียนส่วนล้วนตายหมดแล้วแล้วเขาจะตายเพราะถูกการย้อนกลับมาทำร้ายของตระกูลเทียนส่วนได้อย่างไร มีคำอธิบายเพียงอย่างเดียวก็คือหลังจากที่เหลิงเฟิ่งชิงคลอดท่านชายสี่แล้วก็ยังไม่ตายสุดท้ายพอจีตามไปเจอ แต่ว่าไม่ถูก ตอนนั้นตอนที่พอจีช่วยเหลิงเฟิ่งชิงหนีออกมาพอจีถูกเยี่ยนจืออยู่ฆ่าตายแล้วไม่ใช่หรืออย่างน้อยในความทรงจำของเหลิงเฟิ่งชิงคือพอจีตายด้วยฝีมือของเยี่ยนจืออยู่ แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าพอจีแกล้งตายจากนั้นก็รีบตามมาเพราะมีเพียงเช่นนี้ถึงจะสามารถปิดบังได้ให้เยี่ยนจืออยู่คิดว่าเหลิงเฟิ่งชิงไม่มีคนช่วย จากเรื่องที่หนานเปียนเคอเล่าหลังจากที่เหลิงเฟิ่งชิงคลอดท่านชายสี่แล้วบางทีอาจจะยังไม่ตาย ในใจหยวนชิงหลิงเกิดความรู้สึกมีความหวังขึ้นมาแต่นางไม่กล้าพูดออกมากลัวจะเป็นการทำให้เจ้าห้ากับเหลิงจิ้งเหยียนมีความหวังหากไม่ใช่ความจริงจะทำให้ต้องผิดหวังเพราะที่จริงในตอนนี้ความรู้สึกของทุกคนล้วนเป็นเหมือนกับท่านชายสี่ นางสอบถามหนานเปียนเคอเกี่ยวกับรายละเอียดบางอย่างอย่างเช่นหินยานสวรรค์ของตระกูลเทียนส่วนมีความวิเศษจริงหรือไม่หนานเปียนเคอก็เคยได้ยินเรื่องหินยานสวรรค์แต่เขาไม่เคยเห็นด้วยตาตนเองรู้เพียงว่าหินยานสวรรค์สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นมีเพียงประมุขถึงรู้ว่าเปิดกล่องหินยานสวรรค์แล้วเชิญหินยานสวรรค์ออกมาได้ยังไง หยวนชิงหลิงรีบเรียบเรียงเรื่องราวให้ชัดเจนโดยเร็วที่สุด หลังจากเหลิงเฟิ่งชิงถูกกักขังเหตุเพราะเหลิงเฟิ่งอยู่ถูกฆ่าทำให้พอจีโกรธแค้นอยากแก้แค้นให้กับเหลิงเฟิ่งอยู่แต่เขาไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะกำจัดเยี่ยนจืออายูจึงต้องฝากความหวังไว้ที่เหลิงเฟิ่งชิงหลังจากช่วยเหลิงเฟิ่งชิงหนีไปได้แล้วว่าเรื่องนี้ถูกเปิดเผยรู้ไปถึงเยี่ยนจืออยู่เขาได้รับโทษแกล้งตายจากนั้นก็ตามเหลิงเฟิ่งชิงมาอย่างลับๆคอยปกป้องนางมาตลอดทางจนสุดท้ายตามมาถึงบนยอดเขาหมาป่าหิมะตอนที่เขาตามมาเจอเหลิงเฟิ่งชิงหมาป่าหิมะได้คาบท่านชายสี่ไปแล้วแต่เวลานี้เหลิงเฟิ่งชิงยังไม่ตาย พอจีจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยชีวิตนาง พอจีน่าจะสามารถช่วยนางไว้ได้เพราะว่าตอนนั้นเหลิงเฟิ่งชิงยังต้องรับความทุกข์จากกรรมแห่งงอการย้อนกลับมาทำร้ายไม่มีการตกเลือดมากหลังคลอดเพียงแค่ตามอร่างกายมีบาดแผลและก็เหนื่อยล้าพอจีเป็นคนที่ออกมาจากสำนักเดียวกับหนานเปียนเคอบนตัวน่าจะมียารักษาบาดแผลหลังจากช่วยยอชีวิตเหลิงเฟิ่งชิงไม่นานเหลิงเฟิ่งชิงก็จะต้องทนรับการย้อนกลับมาทำร้ายในเวลานี้พอจีตายงั้นความเป็นไปได้ที่สุดก็คือเขาใช้ความตายของตนเองแลกกับการให้เหลิงเฟิ่งชิงมีชีวิตต่อไป เพียงแต่ หากตอนนั้นเหลิงเฟิ่งชิงไม่ตายทำไมนางไม่ไปแก้แค้นหรือไม่ไปตามหาท่านชายสี่ต่อให้นางคิดว่าท่านชายสี่ถูกหมาป่ากินแล้วก็น่าจะมาหาฮ่องเต้ที่เมืองหลวงทูลความผิดของเยี่ยนจืออยู่ไหม เกิดความสงสัยขึ้นในใจและกังวลเกี่ยวกับการแก้แค้นทำให้หยวนชิงหลิงทนรอไม่ไหวแม้เพียงนาทีเดียวรอเมื่ออยู่เหวินเฮ่ามอบหมายงานราชการในราชสำนักให้กับใต้เท้าเหลิงเรียบร้อยแล้วก็รีบเก็บข้าวของเตรียมตัวไปยังยอดเขาหมาป่าหิมะ ตอนนี้ฟ้ามืดแล้วขึ้นไปไม่ทันแล้วอยู่เหวินเฮ่ามีพระราชโองการลงไปให้สวีอีกับใต้เท้าทางตามเสด็จไปด้วย เช้าวันรุ่งขึ้นฟ้ายังไม่ทันสว่างทั้งสี่คนก็ออกเดินทางไปยังยอดเขาหมาป่าหิมะแล้ว ท่านชายสี่กับคนของสำนักเหลิงหลังยังตามหาอยู่บนยอดเขาหมาป่าหิมะบริเวณแถบทางราบหมาป่าเรียกได้ว่าเป็นการขุดลงไปถึงสามฟุตแต่หาเหลิงเฟิ่งชิงไม่เจอ หลังจากมารวมตัวกันกับท่านชายสี่หยวนชิงหลิงมองเห็นสภาพของท่านชายสี่ในใจเจ็บปวดอย่างมากท่านชายสี่ดูห่อเหี่ยวไปทั้งหมดหนวดยาวไม่เรียบร้อยไม่ได้หลับมาหลายวันแล้วขอบตาของเขาดำอย่างรุนแรงดวงตาทั้งคู่ไร้ซึ่งความสดใสริมฝีปากก็แห้งจนแตกผอมโทรมไปหมดทั้งตัว ยังเหลือท่าทีสุขุมสง่างามเหมือนอย่างที่ผ่านมาเสียที่ไหน ชุดคลุมสีขาวของเขาแทบจะเป็นอันเดียวกันกับพื้นหิมะหดหู่อย่างมากมองเห็นอยู่เหวินเฮ่ากับหยวนชิงหลิงภายในดวงตาของเขาเป็นประกายเล็กน้อยพร้อมรีบถามขึ้นว่าพบเจออะไรเพิ่มอีกหรือเปล่า หยวนชิงหลิงโศกเศร้าเสียเสียใจพร้อมพูดขึ้นว่าข้าขึ้นมาลองสัมผัสดูว่าสามารถรู้สึกอะไรได้เพิ่มบ้างไหม สายตาท่านชายสี่สลดลงพร้อมพูดขึ้นว่าอ้อ ลมบนภูเขาแรงมากส่งเสียงพัดรุนแรงหยวนชิงหลิงมองไปรอบๆในสมองปรากฏภาพภาพหนึ่งเหลิงเฟิ่งชิงที่เหนื่อยล้าอย่างมากปีนขึ้นมาอย่างทุกข์ยากลำบากนางปวดท้องอย่างมาก ลูกกำลังจะคลอดออกมาแล้วนางรีบเร่งฝีเท้าหวังอยากที่จะไปถึงวัดศาลเจ้าแล้วคลอดลูกที่วัดศาลเจ้า หยวนชิงหลิงคุกเข่าลงยื่นมือที่สันเทาออกมาลูบบริเวณนั้นที่นี่ที่นี่มีความรู้สึกที่รุนแรงมาก หยวนชิงหลิงเงยหน้าขึ้นมามองดูอยู่เหวินเฮ่าความโศกเศร้าปรากฏในดวงตาพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้าห้าเหลิงเฟิ่งชิงคลอดท่านชายสี่ที่นี่ แต่นางเดินไปไม่ไหวแล้ว เมื่อสามสิบหกปีก่อนเขามาถึงบนโลกนี้สิ่งแรกที่มองเห็นก็คือที่นี่ ท่านชายสี่ อย่าทำแบบนี้ อยู่เหวินเฮามองดูอย่างปวดใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แม้แต่คำพูดปลอบโยนก็ไร้เรี่ยวแรงอย่างที่สุด หยวนชิงหลิงกลับเหมือนเสียสติค่อยๆเดินไปข้างหน้าหนึ่งเก้าสองเก้าในขณะที่อยู่เหวินเฮากำลังปลอบโยนท่านชายสี่ นางเดินไปสูงเกินยี่สิบเมตรแล้วหันกลับมาดูคนที่กำลังตามหาลมภูเขาพัดผ่านเข้าหูมีบางอย่างในหัวสมองของนางเริ่มชัดเจนขึ้นมา จิตเหลิงเฟิ่งชิงที่สัมผัสได้ค่อยๆชัดเจนขึ้นรุนแรงขึ้นจึงหันตัวเดินมุ่งไปข้างหน้าต่อไป เจ้าหยวน เจ้าจะไปไหนอยู่เหวินเฮาเห็นนางเดินไปข้างบนคนเดียว จึงรีบร้องตะโกนขึ้น หยวนชิงหลิงหันกลับมาพูดว่าวัดศาลเจ้าจากนั้นนางก็เดินหน้าต่อไป ความปรารถนาที่มีต่อวัดศาลเจ้ายิ่งอยู่ก็ยิ่งชัดเจน นางจะเดินไปยังวัดศาลเจ้า นี่เป็นจิตใต้สำนึกของเหลิงเฟิ่งชิงวัดศาลเจ้าคือชีวิตเดียวของนาง อยู่เหวินเฮาอึ้งพร้อมพูดขึ้นว่าวัดศาลเจ้า หรือว่าท้ายที่สุดแล้วเหลิงเฟิ่งชิงไปที่วัดศาลเจ้าแต่ตอนนั้นนางไม่สามารถเดินได้แล้วนี่จะไปวัดศาลเจ้าได้ยังไง หรือว่าตอนที่คนของวัดศาลเจ้าลงเขามาจึงเจอกับนางพอดีแต่คนของวัดศาลเจ้าไม่ลงเขาแทบจะอยู่บนเขาไปตลอดชีวิต ทุกอย่างบนเขาสามารถเลี้ยงชีวิตได้ไม่จำเป็นต้องมาคลุกคลีกับสิ่งในโลก ดังนั้นพวกเขาจะไม่ลงมาจากเขา เขาไม่วางใจท่านชายสี่และก็ไม่วางใจเจ้าหยวน ดังนั้นจึงให้ทางหยางคอยดูท่านชายสี่อยู่ที่นี่เขาพัสวีอีไล่ตามหยวนชิงหลิงไป ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งห้าหนึ่งสอง บนยอดเขาหมาป่าหิมะมีวัดศาลเจ้าแห่งหนึ่งในรัชสมัยของไท่ซ่างหวงได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดฉือหยุน นักพรตของวัดฉือหยุนบอกว่าตนเองเฝ้าปกป้องภูเขาหิมะกับหมาป่าหิมะหลังจากยอดเขาหมาป่าหิมะถูกราชสำนักยกให้เป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์พวกเขาก็ยิ่งมีความรับผิดชอบทำหน้าที่เฝ้าปกป้องยอดเขาหมาป่าหิมะแทนราชสำนัก บนเขามีนักพรตเพียงไม่กี่คนล้วนอายุมากแล้วคนชุดแรกที่มาที่นี่เป็นนักพรตของวัดฮู่กัวต่อมาก็มีมาจากวัดฮู่กัวอีกหลายคนจนถึงตอนนี้ไม่มีนักพรตที่อายุน้อยขึ้นไปอีกแล้วเพราะวัดฉือหยุนมีกฎปฏิบัติที่เข้มงวดมากศีลไม่สูงความบำเพ็ญไม่ถึงล้วนไม่สามารถขึ้นเขา และนักพรตคนที่อายุน้อยที่สุดในตอนนี้ปีนี้ก็อายุหกสิบแล้ว ฮ่องเต้กับฮองเฮามาถึงวัดฉือหยุนเจ้าอาวาสพานักพรตออกมาต้อนรับด้วยตนเอง ทั้งหมดมีห้าคน หลังจากพาฮ่องเต้กับฮองเฮาเข้าไปแล้วก็ต้อนรับด้วยน้ำชารสฝาดขมหยวนชิงหลิงยังอยู่ในอาการเหม่อลอยทุกอย่างที่นี่ยังคงสัมผัสได้ถึงลมหายใจและความแค้นของเหลิงเฟิ่งชิง นางก้าวเข้าไปทีละก้าวจากนั้นก็เดินวนรอบวัดฉือหยุนหลังอยู่เหวินเฮากับสวีอีเดินตามนางครบหนึ่งรอบแล้วค่อยนั่งลงมาดื่มหนึ่งชาพร้อมถามถึงเรื่องเมื่อสามสิบหกปีก่อน เจ้าอาวาสได้ยินฮ่องเต้ถามถึงเรื่องเมื่อสามสิบหกปีก่อนว่าได้ช่วยชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งไว้ไหมเขานิ่งอึ้งไปชั่วขณะสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยพร้อมพูดขึ้นว่าผู้หญิงเมื่อสามสิบหกปีก่อนฮ่องเต้พระองค์รู้เรื่องนี้ได้อย่างไร อยู่เหวินเฮาได้ยินเช่นนี้ก็โล่งอกขึ้นมาในทันทีเหลิงเฟิ่งชิงถูกช่วยเหลือไว้จริงๆด้วย เจ้าอาวาส เจ้ารู้มากน้อยแค่ไหน ก็เล่าให้ข้าฟังแค่นั้นห้ามปิดบังอยู่เหวินเฮาเอื้อมมือไปจับมือของหยวนชิงหลิงไว้แล้วพูดกับเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสถอนหายใจยาวพร้อมพูดขึ้นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ข้ากระทำผิดที่สุดในชีวิต ตอนนี้เมื่อหวนกลับไปคิดดูก็จะรู้สึกผิดต่อผู้ชายคนนั้น ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่ผู้หญิงหรือ อยู่เหวินเฮาอึ้งไป เจ้าอาวาสจึงเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นว่าปีนั้นอากาศหนาวอย่างมาก น้ำที่สาดกลายเป็นน้ำแข็งก่อนจะเข้าสู่ฤดูหนาวผักที่ปลูกไว้ยังไม่ทันได้เก็บก็เสียแล้วไม่มีทางเลือกจึงต้องส่งคนลงเขาไปซื้อของกินมา ตอนนั้นข้ายังอายุน้อย จึงเสนอตัวลงเขาไปเพิ่งเดินไปได้ไม่นาน ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งอุ้มผู้หญิงคนหนึ่งที่เปื้อนไปด้วยเลือดมากผู้ชายคนนั้นคุกเข่าอยู่ไกลๆขอร้องให้ข้าช่วยชีวิตผู้หญิงคนนั้นเดิมดินแดนบริสุทธิ์ทางพุทธศาสนาช่วยชีวิตรักษาคนถือเป็นนอสิ่งที่สมควรแต่ตอนนั้นข้าบำเพ็ญยังไม่แตกฉานรู้สึกว่าผู้หญิงคนนั้นเต็มไปด้วยเลือดแห่งความแค้นเคืองนึกว่าเป็นคนว่าชั่วร้ายไม่ยอมพาพวกเขากลับไปที่วัดแต่ก็ทำไม่ได้ที่จะไม่ช่วยชีวิตพวกเขาจึงพาพวกเขาไปที่หลังเขาด้านหลังเขามีถ้ำแห่งหนึ่งสามารถให้พวกเขาอยู่ได้ชั่วคราว หลังจากพาพวกเขาไปที่ด้านหลังเขาถึงรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นหายใจโรยริน ผู้ชายคนนั้นให้นางดื่มยาขอข้าวต้มกับน้ำจากข้าเพื่อป้อนให้กับผู้หญิงคนนั้นเรื่องนี้ข้าไม่กล้าบอกกับเจ้าอาวาสในตอนนั้นหลังจากกลับมาจากลงเขาก็เอาข้าวต้มกับน้ำไปให้ทุกวันหลังจากผ่านไปหลายวัน ผู้หญิงคนนั้นฟื้นขึ้นมาร้องเรียกหาลูกตลอดบอกว่าลูกถูกหมาป่าฆ่าไปแล้วร้องห่มร้องไห้จะไปตามหาลูกแต่ร่างกายของนางอ่อนแอไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ต่อมาข้ากับผู้ชายคนนั้นช่วยนางออกตามหา แต่ก็หาไม่เจอ ความจริงตอนนั้นในใจของข้ารู้ดีหมาป่าฆ่าไปแล้วมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรล่ะ อยู่เหวินเฮาตกตะลึงอย่างมากเจ้ารู้วิธีแก้กรรมแห่งการย้อนกลับมาทำร้ายหรือ ดังนั้นสุดท้ายประมุขตระกูลเหลิงยังไม่ตายหรือ หยวนชิงหลิงฟังอยู่อย่างอกสั่นขวัญแขวนพร้อมพูดขึ้นว่าทำไมถึงไม่สามารถทำได้อย่างสมบูรณ์ล่ะสุดท้ายประมุขตระกูลเหลิงเป็นอย่างไร หยวนชิงหลิงขึ้นอย่างตื่นเต้นว่าเจ้าอาวาสหากตอนนั้นทุบหินยานสวรรค์แตกก็จะสามารถช่วยประมุขตระกูลเหลิงได้หรืองั้นถ้าหากทุบหินยานสวรรค์แตกจะส่งผลกับผู้รับคนก่อนอย่างไรจะตายไหม เจ้าอาวาสแสดงสีหน้าสำนึกผิดพร้อมพูดขึ้นว่าหากทุบหินยานสวรรค์แตกหินยานสวรรค์จะปลดปล่อยพลังอันทรงพลังสามารถช่วยประมุขตระกูลเหลิงได้แน่นอนนี่ก็ไม่แน่นอน แต่จะทำให้ผู้รับคนก่อนต้องเจ็บปวดรวดรั่วราดรวดถึงใจทุกวันอยู่อย่างตายทั้งเป็นเพราะหินยานสวรรค์แตกแล้ว พลังหินยานสวรรค์ที่หลงเหลืออยู่ในร่างของคนคนนี้ไม่สามารถดูดกลับมาได้พลังยานกลายเป็นกาฝากอยู่ในร่างกายคนจะสามารถทนรับได้อย่างไรล่ะต้องทนทุกข์ทรมานแต่ก็ไม่สามารถตายพลังยานจะป้องนางไว้ต่อให้ตายไปแล้วก็สามารถฟื้นขึ้นมาได้ตอนที่ประมุขตระกูลเหลิงพูดเน้นย้ำกับข้าร่างกายเต็มไปด้วยความแค้นนองเลือดอย่างรุนแรงตอนนั้นข้าจึงลังเล จึงทำให้พลาดโอกาสที่ดีไป หยวนชิงหลิงกับหยูเหวินเฮามองตากันมือทั้งสองข้างจับที่เท้าแขนไว้แน่นความเกลียดชังและความสุขบังเกิดขึ้นเหลิงเฟิ่งชิงยังไงเจ้าก็ยังเหลือวิธีไว้ให้กับพวกเรา ขอเพียงกลับไปทุบหินยานสวรรค์แตกซูหรูซวงจะไม่ตายแต่จะต้องทนทุกข์ทรมานตลอดไปตายก็ตายไม่ได้เดิมเหลิงเฟิ่งชิงกับพอจีก็หวังให้เป็นเช่นนี้แต่เพราะนักพรตคนนี้มีเมตตาต่อซูหรูซวงไม่สามารถทำตามที่เหลิงเฟิ่งชิงฝากฝังไว้ หยวนชิงหลิงรีบคิดวิเคราะห์หากกลับไปเมื่อสามสิบหกปีก่อนผ่านทะเลสาบจิ้งนางไปทุบหินยานสวรรค์แตกจะทำให้ประวัติศาสตร์อะไรเปลี่ยนแปลงไหม ร่างกายซูหรูซวงยังสามารถคลอดลูกได้ไหมลูกของนางจะได้คลอดออกมาไหมหากแก้ข้อข้องใจตรงนี้ได้แล้วก็จะไม่ทำให้อะไรเปลี่ยนแปลงไป เพราะสิ่งที่เยี่ยนจืออยู่ต้องการสมหวังแล้วสิ่งที่เขาต้องการคือซูหรูซวงมีชีวิตอยู่ต่อไปและซูหรูซวงจะไม่ตาย มีเพียงอย่างเดียวที่เปลี่ยนแปลงก็คือบางทีอาจจะสามารถช่วยเหลิงเฟิ่งชิงกลับมาได้แต่ตอนนั้นเหลิงเฟิ่งชิงยังไม่ตายแค่เป็นบ้าไปเท่านั้นงั้นนางมีชีวิตอยู่อย่างเป็นบ้ายังคงมีชีวิตอยู่อย่างดีล้วนไม่มีปัญหาอะไรมากขอเพียงนางสามารถอยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง สามสิบหกปีรอท่านชายสี่มารับนางกลับไปไปยุ่งเกี่ยวกับชีวิตของใครก็พอแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ